เห็นเขาบอกว่าเล่น 4-1 แล้วจะเก่งขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันเอาแล้วมันไปยังไงวะ 4-1 เดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ออกก่อนโอเค let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะมาดูซิว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะอันนี้ปุ่มผมก็ยังตั้งไม่เข้ามือนะเนี่ยผมตั้งปุ่มมั่วๆนะครับ จะไหวกับเขาไหมเนี่ย ต้องสู้ๆไว้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็หนีนะครับเนี่ยผมเอาไอ้เนี่ยมาเนี่ยมันคืออะไรวะมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันได้อยู่ข้างนอกเครื่องบินนะโคตรเท่เลยครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้คิดเลยว่าจะไปลงที่ไหน <laughs> โดดมาแบบมั่วๆมั่วมากๆเลยอะมีคนลงกับเราหรือเปล่าว่ามีว่ะรู้ที่ไหนบ้างแหละช่างมันก็คือห่างไกลเราอยู่โอเคผมเก็บของผมก็จะแปลกๆหน่อยนะไม่อยากให้มันบังปืนเกาะอุ้ยคาว่ะอุ้ยคามันล็อกเป้าด้วยนี่หว่าลืมไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่เล่นนานแล้วเนี่ยต้องมีของแต่งใช่ไหมมันถึงจะล็อกเป้าผมรู้สึกว่ามันมีคนครับเดี๋ยวขอเพิ่มแสงก่อน โอ้โห ไปก่อนแล้วจ้า อุ้ย โอ้โห <laughs> ตายเลยไม่ไหวจริงโอเคผมไม่น่าห้าวเลยแต่ไม่ลบนะครับเพราะว่าเกมแรกของมันลงหมดไม่สนที่ไหน แต่มันลงช้ามากเลยนะไม่มีคนลงด้วยไว้ดีๆจะได้แบบฟาร์มของแบบชิวๆนะ เกาะสามมาทุกคน อย่างดีอะอย่างดีอะดีจัดจัดอะเอ๊ะทำไมแมปนี้มันเงียบจังวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้โหพูดยังไม่ทันจบ ไหนไหนไหน คนหรือเปล่าวะคนหรือบอทวะ ฟุกโดนหัวเป็นไงล่ะ น่าจะเป็นบอทนะ มาคนเดียวแบบนี้แต่อย่าเพิ่งประมาทครับผมโอ้ยลูกซองของชอบเลยมันประหยัดกระเป๋าดี เฮ้ยคนโอ้โห ของแท้ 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 คนหรือบอทวะ ไม่ยิงแปลกๆเนาะ มันงัดหัวไม่ขึ้นนะครับทุกคน โอ้โหเกือบตาย ป๊อดก็เกือบพังของแท้โพด มาอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องเล่นครับ มันน่าจะคนแล้วแหละตีเนี่ยมันมาด้วยกันแน่เลยมันมาแก้แค้นให้เพื่อนนะ มาไม่ครบตีเอาพี่ไม่ลงน้อง เมื่อกี้เห็นอะไรแบบอ๋อ เอ้ากดผิด ลืมว่าปรับปุ่มใหม่ เฮ้ยกดซูมไม่โดน ไม่เห็นไหมปุ่มยังไม่เข้ามือครับผม บอกแล้วล่ะ เฮ้ย กดผิดอีกละ โอ้มันวิ่งไม่ดูอะไรเลยอะ นี่ไงไม่ได้เช็ค เอ้า ทำ <laughs> ไมไม่เดียวมันตายเลยอ่ะมันตายวะหรือว่ามันน็อกเมื่อกี้ผมลืมดูอีกแล้วโอ้อะไรวะชีวิตยาก็มีน้อยด้วยไอ้ยาสูบผมเนี่ยก็เยอะเหลือเกินถ้าจบ อ๋อหุยเท่โคตรเท่อะสกา ผมว่าสกาน่าจะยิงง่ายกว่าวะสกาแล้วกันเนาะ แต่เสียงมันก็ดังกว่าด้วยดิ ช่างมันโอ้โหกระสุน AR 400 กว่า เอามายิงใครวะเนี่ย <laughs> ยิงจริงไม่ถึงแม็ก เฮ้ย มันบอดปะวะ ฮะเจมเอาบอดให้ผมไม่ได้ทำไมผมชอบไปกดโดน ice wall ตลอดแล้วทุกคนผมลืมนะตอนแรกปุ่มยิงซ้ายผมเนี่ยมันอยู่ตรง ice wall ครับมันก็เลยแบบ เวลาซูมก็กดไปโดน ice wall บ่อยอยู่ เฮ้ยเจอ โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะ2 ตัวอุ้ยเกาะ4ตรงนั้นด้วย อยากได้อ่ะ หิวของไปเอาเกาะ4กันมันจะไปเอาโอ้มันจะไปเอาตู้ ไหนว่าเกาะ4โอเคซ่อมไม่เต็มด้วยมีกล่องอีกเปล่ามีกล่องซ่อมอีกเปล่า เชื่อพูดเป็น FiveM เลยวันนี้กดดันครับผมเราอยู่ใกล้ศัตรูแล้วเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออยู่บ้านหน้าอยู่บ้านหน้า ไม่เห็นผมแล้วว่ะ นี่เห็นผมแล้วว่ะ ไปไหนดีวะ สวยทุกเม็ดอะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ ซ้ำเลยอะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ ออกมาดิออกมาดิ อยู่ไหนละอยู่ในบ้านป้าหรืออยู่ไหนวะ อย่างนี้ต้องตรวจอ๋ออยู่ในบ้านโอเคเลย มีสลิงด้วยขออนุญาตยืม ขออนุญาตลุย มันอยู่ข้างล่างบ้านไหม มันไม่ได้อยู่ในนั้นหรอมันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยไปไม่ได้ อยู่ไหนอ่ะ ไหนวะ ผมไม่เห็นจริงนะเนี่ยตากูบอดวะเนี่ยอ๋อหลังไอ้บอ ว่าแข็งจัง โอ้ยจะวัดกับมันซะหน่อยไม่ขึ้นหัวเลยผมน่าจะต้องไปฝึกอีกเยอะอะไปลุย let's go เข้าหัว ตึงเกินนะมันฟุกครับเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจยิงด้วย <laughs> โอ้ my god เป็นไปได้จังไหนอะเอ้ยข้างหน้า เดี๋ยวรอมันยืนอยู่นิ่งๆก่อน ชิบหายละ ชิบหายละ อ้าวระวังเตรียมตัวตาย ไม่ฆ่าด้วย ไปละ <laughs>
Killing spree.
ไปแล้วจู้ พอละ ไม่ต้องฟาร์มอะไรมากหรอก จะจบเกมอยู่ละ เอาปืนเลย
Killing spree.
นี่สายตุ๋ยครับผม รอมานานแล้ว มาเวล3หมดละ อยู่ไหนอีกคนนึงอ่ะ เฮ้ยผมจะเล่น 4-1 แล้วชนะเหรอวะเนี่ย เชี่ยตึงเกิน โอ้กดผิด กดผิดครับ อ้าว แล้ววงเป็นใจแล้วด้วย นิดเดียว นิดเดียว เจ็บ แล้วคนดูอยู่5คน เจ็บอ่ะบุญแก้วบอกเลย นี่ เป็นไงล่ะ สุดยอด เล่น 4-1 แล้วชนะว่ะ เล่นอย่างไก่ด้วยนะผมเนี่ย ไม่ได้เล่นเก่งอะไรเลย <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ